สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งเซอร์วิสนะครับ วันนี้เป็นจะเอาไลท์จะเอาไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย Vios ปีสิบถึงปีสิบสองนะครับ มาไลฟ์สด ตัวนี้เป็นไฟเดิมนะครับ เป็นงานไต้หวัน depo ไฟท้ายเดิมงานไต้หวัน depo Vios ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย ฟรีส่งเอกชน เป็นงานไต้หวัน depo ใครที่ใช้รถ Vios อยู่ ไฟท้ายเหลือง ไฟท้ายแตกสนใจสอบถามได้เลยนะครับ นี่ เป็นงานไต้หวัน depo นะครับ ดวงเดียวดวงละ หนึ่งพันสามร้อย บาทฟรีส่งเอกชน ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาคู่ก็ สองพันสองร้อย บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ งานไต้หวัน depo สวยๆเลย ร้านเรารับสแกนมสามสามกับเราชนะอยู่นะครับ เหมือนเดิม สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย สนใจสินค้าโทร ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพจมิ้งเซอร์วิส แล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะครับ ฝากติดตามสินค้าใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้าย Vios นะ ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ตัวนี้จะมีเฉพาะโคมไฟนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ให้ดูด้านหลังกันนิดหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ส่งขนส่งเอกชนนะครับ ร้านเราอยู่อยุธยานะ บ้านสร้างอยุธยา ตำบลเทศบาลบ้านสร้าง อำเภอบางปะอินนะครับ ใครที่สนใจจะมารับสินค้าเองก็ได้นะครับ โทรต้องโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะครับ ร้านเราขายส่งออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดรับหน้าร้านเลย แต่ถ้าลูกค้าจะมารับของที่หน้าร้านก็โทรมานัดล่วงหน้าก่อนนะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ สนใจชุดไหนชิ้นไหนไฟหน้าไฟท้าย โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ชุดนี้ชุดละ สองพันสองร้อย นะครับ ฟรีส่งเอกชน ไฟท้ายนะครับ งานไต้หวัน depo รถ Vios นะครับ ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง วันนี้มาไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิส แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ สวัสดีครับ